อาสวัสดีสบายดีด้อพี่น้องรักฟังไทยนี่กิจปิ้งปลาปลาแซลบิสตั้งไ่ก่อนเี่มากกับเศษคนนี้อ้าวพี่น้องใหน้ากินยู่ใกล้แข้มน้ำไม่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 โอ้ไม่แล้วเนี่ย

กออินเรื่งมาจากขับแม่เสียงทีร้ายกักินเรื่งจะขับก่อนคอย,อยไมยมหมวะ กลุบไปไหมไมาชวงหนึ่งเนอะนึง่งล้อนอข้อด้ย,ดยังไงด้นี่ขอตรนี้นี่เดินนี่อ๋อขีดคำใหญ่ใช่ปะสิอิมแล้วนี่อ้หมอสุลก็รรทำซัดเขียวพัก้างหลัง

เมือนติดลายเนะ้ะเอ้ยน้องเย้ยนะรรมชาทุ่นะกินปลากินข้าวขาวขาวป,ปัานะพี่น้องเกีรร่ยวรำซาท่นะน้ำก็ใส่น้ำก็ใส่ดีเนาะ อือพาป่าไม้น <speaking Darwin> <FR> ้องเอ้ยอืออยู่ชีวิตติดธรรมชาติเนาะพี่น้องเนาะอยู่กับธรรมชาติอยู่กับธรรมชาติให้ธรรมชาติบำบัดพี่น้องเอาหลังจากกินขาอิ่มแล้วก็สิยับ่สวยับนพี่น้องเนาะจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ คลิปน่าเจอกกันไหมเนาะอยากให้เฮ็ดคลิปอย่างก็คอมเมนต์มาเนาะพี่น้องเนาะ